สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาดูพ่อครัวนะคะทำเมนูอะไรเนาะวันนี้นะ
ยำครับ
ฮะ
ยำ
โอ
เดี๋ยวไปหาจับอีกเลย
้ วันนี้มียำ ตอนนี้นึ่งข้าวอยู่นะคะ อ้าว มีบุญตามมาเฮ็ดเผอไปกลับบ้านลูก วันนี้บ่าวนุจะทำยำอะไรเนาะ เครื่องยำนะคะ เครื่องยำ
ไผ่ที่เราย้ายไปมันชื่อไผ่อะไรวะที่เรามี
ไปดูนะคะว่าบ่าวนุจะทำยำอะไร อ๋อ
ไปซื้อที่ไหนกันเร็วจังเลยนี่
มะม่วงไง
ปู โลเท่าไหร่คะนี่ปูนี่นะ
ตัวละ15 บาท
ไปดาไปเปิดไฟหลังบ้านลุงพัดให้หน่อย
โลละ15 บาท
โตละ
โตหนึ่ง15 บาท
อือฮึ
ตัวหนึ่ง15 บาท ทำยำปู มีบุญ จำปา กาฟิลพอเห็นแม่ดามากลัวนะ กาฟิลนี่ กลัวทำไมลูกฮะ กลัวทำไมคะ กาฟิล กาฟิลไปอยู่กับน้องตองนะ มาออกมาออกมา ทักทายกันหน่อย มาดูชุดวันคริสต์มาสบ่ลูก
ตรุษจีน
ตรุษจีน เอ้า น้องนาเดียทำไมเอาชุดแบบนี้ล่ะลูก มันเป็นแบบนี้บ่ โอ้ สวยดีนะ เท่าไหร่นะ
98 บาท
98 บาท น้องนาเดียจะใส่ไปที่โรงเรียนวันตรุษจีนบ่ลูก โอ้ ใส่ได้พอดีเลยเนาะ เอาน้องนาเดียรู้ได้ไงว่าไซส์นี้มันพอดี
มันเป็น free size
ฮะ
free size
ฟรีใช้ไหม แล้ววันตรุษจีนเนาะ ที่โรงเรียนเขาจัดทำกิจกรรมอะไรลูก
ตรุษจีน
วันตรุษจีน วันไหนนะวันตรุษจีนนะ
วันที่ 9
วันที่ 9 เป็นปีใหม่ของตรุษจีนเนี่ยเนาะ เป็นวันปีใหม่ของจีนป่ะ ใส่ได้พอดีเลยเนาะ ก็สวยดีนะ เป็นชุดสีแดง ไหนเงยหน้าขึ้นมาดูหน่อยสิ อุ้ยใส่ได้พอดีเลยลูก เอาผมขึ้นมาข้างหน้าน่ะ ตัดนะ ตัดผมหน้ามาให้มันสั้น ไม่งั้นก็เอาขึ้นหมดเลยลูก ใส่ได้พอดีเลยนะ สั่งมาเขาเพิ่งมาส่งวันนี้ ก็โอเคอยู่นะชุด ก็สวยดี น้องนาเดียใส่ได้พอดีเลย นี่กาฟิลแล้วก็ มีบุญ แล้วก็น้องจำปานะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ แต่เขากลัวนะ กาฟิลเขากลัว เขาไม่ค่อยได้เข้ามาห้องแม่ดาเขาก็เลยกลัวไปแอบนอนอยู่ตรงนั้น มากับน้องตองนะคะ น้องตองมาเล่นกับ พี่นาเดียนะคะ เขาก็จะเล่นกันนุ่งตามพี่น้องนะ ตามภาษาพี่น้อง ส่วนจำปานี่ก็เป็น เอามาเลี้ยงด้วยกันก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละนี่กับมีบุญ แต่มีบุญนิสัยดีมากเลยนะ มีบุญนิสัยดีมาก ถ้าน้องเขากินไม่อิ่ม วันนั้นแม่ดาเมื่อวานนี้เนี่ยแม่ดาเอาปลาหมึกให้เนาะเอาปลาหมึกให้ น้องจำปาก็มาแย่งกิน เขาก็เสียสละให้น้อง เขาก็เสียสละให้น้องไม่กิน เขาก็ไม่ดุน้องนะ เขาก็เดินเดินออกไป หรือเวลากินข้าวกินด้วยกันเนี่ยน้องเขาก็จะ ถ้ามันน้อย น้องเขาก็จะเอามือเอาแบบนี้เนาะ เขาก็ถอยออกนะ เขาก็ไม่กิน เขาก็เดินออกไป เขารู้เรื่องนะ เขารักน้องจำปา กาฟิลนะคะนี่ กาฟิล กาฟิลนี่ก็ดีดีนะ หน้าตา โอ้ขนนะคะ ขนเขาเป็นสีนั้นเนาะ น้องตอง น้องตอง นี่เอาไปหวีให้มันข้างนอกลูก
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องหวีให้มัน
ฮะ
ไม่ต้องหวีให้มัน
เออ เอาไปหวีให้มันข้างนอก มันจะได้
มันได้อยู่ต่องก็ได้ คือว่าเหรอ
หวีอยู่ป่ะ กาฟิลก็นิสัยดีดี แม่สอยออกมาจาก สอยลงมาจาก ต้นมะค้อนะ แล้วก็มาวิ่งขึ้นมาอยู่ที่บ้านแม่ดาเลย แม่ดาก็เลย น้องตองเขาอยากเลี้ยงก็เลยให้น้องตองเขาเอาไปเลี้ยง
จำปาถือหมากัด
น้องเขาก็จะมาเล่นด้วยกันนะ พี่น้อง ก็ลูกพี่ลูกน้องแหละเนาะ สายเลือดเดียวกัน แช่ข้าวไว้ว่าจะนึ่งข้าวเตาไฟเปียกเนาะ ก็เลยไม่นึ่งค่ะ จะกินต้มมาม่า เพราะว่าเตาฟืนเตาไฟของเรามันเปียกคงจะติดยาก เนื้อหมูแดดเดียวว่าจะแกงใส่ผักนะคะ แต่ว่า หม้อไฟฟ้าของแม่ดาตอนนั้นน่ะแม่ดาต้มอยู่แล้วมันกำลังเดือดอยู่เนาะ ไฟมันสุกแล้วแม่ดาก็เลยถอดปลั๊กไฟมันก็เลยหลุดออกมาแบบนี้นะคะ ก็เลยว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะคะเนาะ ก็เลยยังไม่ได้แกงเลยนะคะนี่ ว่าจะต้มมาม่าแต่ลองไปให้ลุงหวัง ซ่อมให้ว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่า เห็นบ่ มันอยู่เฮามันมีเฮามันดึงแล้วมันหลุดออกมาตอนปลั๊กไฟนะค่อยดึงตอนมันฮ้อนแล้วมันดึงออกมานำเลย
อืม อื ม อืม เดี๋ยวพอดึงไว้เพื่อผมค่อยเสียบไว้นะผมค่อย
นั่นละลืมถอดปลั๊กเนาะ ถอดปลั๊กออกแล้วค่อยดึงออกนะมันเลยออกมานะมันฮ้อนอยู่
อืม เออมันเปื่อยแล้วได้อย่างมันเปื่อยนะ
นี่ เห็นไหมได้
ยามเราเสียบเขาก็ดึงอีกแล้วมันก็หลุดมาอีก
บ่
เออเพราะว่ามันอ่ะเจ้าสังเกตเบิ่งนะ
มันเปื่อยแล้วบ่
เออมันเปื่อยแล้วมันมีอยู่แล้วนี่นะนี่
แน่อินเลยซะ
เดี๋ยวได้ซื้ออันไหม
ได้ซื้ออันใหม่แล้วเนาะ
อืม
ไม่ได้กินละ
เพราะว่าอันนี้ มันหยางมันเป็นหยางเนี่ยนี่ มันร้อนแล้วมันเปื่อย
มันฮ้อนแล้วมันเปื่อยบ่มันเลยออกมาบ่
อืม มันร้อนมันเปื่อยเจ้าจะต้มมาม่าบ่ อันนี้ค่อยว่าต้มน้ำมันหะไหมค่อย
บ่ อันนี้น่ะต้มทำไมบ่
อันนี้ อันนี้ก็อันนั้นอยู่เห็น เดี๋ยวเอาอันนี้เห็นจะมันมีติว่าขิง อันเทน้ำอ้อแล้วเอา
เพนเลยน่ะขิงบ่
เออ
จะต้มขิงกินบ่
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ส่วนน้องจำปานะคะออกไปข้างนอกแล้วนะคะเนาะ กระบอกของแม่ดานะคะถ้า FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0612233532 นะคะ 0612233532 นะคะ กระบอกอันนี้นะคะยังไม่คั่วนะคะยังไม่คั่ว ถ้าคั่วแล้วก็อันนี้150พร้อมส่งนะคะอันนี้ยัง มันต้องเต็มถุงนะคะเนาะอันนี้ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลเนาะ ถ้า FC ท่านใดสนใจก็ สนับสนุนมาได้นะคะสินค้าบ้านเฮานะคะ อุดหนุนผู้เฒ่าผู้แก่ให้มีรายได้เนาะ150พร้อมส่งนะคะกระบอกสดนะคะยังไม่สุกนะสุกก็200นะคะ สวัสดีค่ะจบแล้วนี่มีบุญนะคะ